เอาล่ะคุณผู้ชมขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน channel ผมเหมือนเดิมเลย KINGNONKD เหมือนเดิมเช่นเคยนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้ คุณผู้ชมทางบ้านมาหนึ่งท่านนะครับน้องชื่ออะไรเนี่ยอะตอมเหรอใช่ปะ น้องอะตอม
ครับ
น้องคนนี้ก็ลุ้นรางวัลได้นะครับผมผลโมจิถาวรนะครับผมจะลุ้นทุกๆวันเสาร์นะครับผมแต่วันนี้ผม late ไปแบบเป็นวันอาทิตย์นะครับก็น้องคนนี้นะครับได้นะครับผมกิจกรรมในวันนี้ผมจะแจกทุกวันเสาร์นะครับผมแล้วก็ลงคลิปวันอาทิตย์นะตามนี้เลยนะครับผมโอเคซึ่งน้องเขาได้โมจินะครับถาวรเลยนะดีใจไหมเนี่ยฮะเราอะ ดีใจไหมครับ
ดีใจมากๆครับ
ดีใจมากๆเลยใช่ไหมที่ทำแล้วได้ใช่ไหมคือส่วนมากนะครับผมใน Discord ผมเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนเยอะมากๆนะเพราะว่าตอนที่ผมแบบเปิดโหวตเนี่ยผมจะไม่ได้บอกใครนะผมจะadd everyone ไปแค่นิดเดียวนะครับผมแล้วก็ทำการแจกเลยแค่นั้นแหละนะครับผมมันก็มีแค่คนน้อยๆอ่ะส่วนมากคนที่อยากจะได้ก็น่าจะได้เลยแหละนะครับผมคุณผู้ชมซึ่งคนนี้ก็ได้ไปแล้วนั่นเองนะครับก็ใครอยากจะได้นะครับผมเพียงเข้า Discord ผมมาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับเพจคิตันช็อปด้วยเช่นกันนะครับเขาก็เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปนี้โอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าว่าผมจะซื้อผลปีศาจให้น้องเขาแบบไหนทำยังไงยังไงประมาณนี้โอเคใครอยากจะได้คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ในเพจคิตันช็อปเองนะครับผมหรือว่าเว็บไซต์นะครับ น้องเคยใช้บริการในเพจนี้ไหมครับผมเว็บนี้ไหม
ก็ใช่ครับ
ฮะ ใช้นี่คือเขาส่งของนานไหมเนี่ย บางทีนานไหม
ประมาณ ไม่ถึง10 นาทีครับ
เฮ้ยไม่ถึง10 นาทีเลยเหรอ อันนี้คือน้องเขาไม่ได้อวยนะครับคือน้องเขาก็ใช้จริงใช่ไหมเองคือเองใช้จริงใช่ปะ
ครับ ก็ใช่ครับ
ก็ตามนี้นะครับน้องเขาเคยใช้นะคนนี้จริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ลองถามน้องเขาดูนะครับสมมติว่าเขาเคยใช้นะไม่ถึง10 นาทีก็ส่งได้แอดมินตอบไวด้วยนะน้องเนาะคือตอบไวจริงๆคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเติมนะครับผมในวันนี้เอาละวันนี้เราเติมให้น้องเขาคืออะไรนะ ด้านของ game pass ใช่ไหม เรียกว่า game pass ดีกว่านะครับเติม Roblox เกมไม่ใช่ ขอดูก่อนอ๋อนี่ส่งผลและ game pass ตรงนี้นะครับผมนี่เลย King Legacy นะครับผมซื้อ pass map โอเคตรงนี้ หรือว่าซื้อผลเองนะครับผมนี่ก็ pass นะครับผมราคา80 บาทนะ พวกเนี้ยดูได้เลยนะครับฮาคิราชันก็315 บาทนั่นเองโอเค และอันนี้ล่ะซื้อผล map โอเคนี่เลยครับผม ตามนี้นะครับก็นี่เลยนะครับผม เอาละไปเดี๋ยวเราทำการนะครับซื้อผลโดนัทให้น้องเขานะครับก็ประมาณกี่บาทอ่ะ360 บาทนะครับผมโอเคดู Robux หน่อยซิมีอะไรให้ซื้อหรือเปล่านะครับผมจะลองให้ทุกคนได้ดูนะว่า Robux เพจนี้เว็บเนี่ยมันราคาถูกหรือเปล่านะครับโอเคแบบ VIP นะครับผมแบบว่าเซิร์ฟ VIP เนาะ อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยโอ้ rate 5เลยนะครับตอนนี้เหลือแค่16 Robux โอ้บ้าเอ้ยโอเค ID Pass ล่ะ ID Pass เหลือประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ rate 4มั้งนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราทำการเติมเงิน360กันดีกว่าเติมเงินนะครับผมแนะนำให้เป็นนี่เลยนะครับผม Wallet Gift เนาะโอเคลุยเอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ในหน้า Wallet นั่นเองนะครับผมเข้ามาเนี่ยเมื่อก่อนเราเลื่อนไปเนี่ยนะครับเราจะเจอด้านของอั่งเปาใช่ไหมแต่สมัยนี้มันไม่มีเว้ยคุณผู้ชมต้องเลื่อนข้อมูลนะแล้วก็กดดูรายการโปรดดูทั้งหมดนะครับผมนี่เลยแล้วก็เลื่อนลงมา นิดหน่อยแหละนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงโอนเงินนะครับเราทำการส่งของขวัญเลยนะครับผม360 บาทนะครับผมจำนวนแบ่งจำนวนเท่ากันนะครับ1คน โอเคทำการสร้างซองมูลค่ารวมโอเคผมเรียบร้อยเราก็คัดลอกลิงก์เนี่ยมาใส่ตรงเว็บเลยนะครับแค่นี้เองง่ายๆ โอเคกดยืนยันนะครับ แป๊บเดียวนั่นแหละแค่นี้แหละโคตรเร็วนะครับผมได้แล้วเราเติมเครดิตมา360 บาทแล้วนะครับผมก็วันนี้น้องเขาบอกว่าอยู่เฉยๆก็ได้ของฟรีใช่ไหมน้องเลิฟ ก็ได้ไปแล้วนะครับชิวๆคือแบบเองก็ชิวจัดใช่ไหมคือเองชิวมากใช่ปะ
ใช่ครับ
มากดปุ๊บคือได้เลย
ใช่
ตอนแรกเองหวังเองได้ไหมเนี่ยหรือไม่ได้โอเค
อืมตอนแรกก็หวังไม่ได้หรอก
อยู่ๆก็ได้เลยใช่ไหมโอเคคุณผู้ชมคือเนี่ยมันจะมีเว้ยเราต้องใส่ จำนวนสินค้านะผม1เนาะ สั่งซื้อทันทีนะครับผมเรียบร้อย จะพาไปอีกหน้าหนึ่งนะครับเราก็ใส่ ID ของเราเข้าไปครับย้ำก่อนนะครับผม คือว่าคุณผู้ชมเนี่ย ต้องนะครับผมต้องก็คือว่าเองเนี่ย ต้องไม่มี2ชั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาใส่ไปไม่ได้เนี่ยทักตรงนี้เลยนะผมเนี่ยเห็นปะกดตรงนี้เลยครับแล้วก็แชทประมาณเนี้ยกดตรงนี้เลยแล้วก็ถามเขาได้เลยนะครับผม แอดมินตอบเร็วมากโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมทำการ ใส่รหัสของน้องเขาก่อนละกันนะครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ทำการซื้อแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ เราดำเนินการนะครับผมลองรีตัวดูดิ ฟึบโอเคยังรออยู่นะครับถ้ามันช้าเนี่ย ท่านผู้ชมสามารถทักบอกเพจได้นะว่าผมซื้อผลโดนัทแล้วนะครับผม ทักไปเลยดีกว่า ดีครับผม ดีครับผมซื้อผลแป๊บหนึงนะ มันรอนานนิดหน่อยนะครับเน็ตกูช้าหรือยังไงวะ แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมผมว่าผมเน็ตผมช้าเหรอ เน็ตกูเร็วนะ มันหมุนติ้วๆเดี๋ยว เน็ตกู what the fucking ball ดีดูดิ ขอรีอีกรอบหนึ่งนะครับโอเค นี่ไงนี่ไง ดีครับผมซื้อผล โมจิไปครับ รหัสรายการ โอเคนะครับโอเคแค่นี้แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอนะครับผมรอแอดมินตอบแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยถ้าได้ปุ๊บผมก็จัดต่อเลยละกันนะครับผมโอเค รอแป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เนี่ยคุณผู้ชมโคตรดี อันนี้ผมไม่ได้เฟกนะ ก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับผมกำลังดำเนินการให้ครับลูกค้ารอสักครู่นะครับผม น่าจะมีคิว นะครับเพราะคิวมันจะค้างคิวด้วยตอนดึกด้วยนะครับเขาจะมาเคลียร์ตอนเช้านะครับคืนนี้ผมถามเจ้าของของจริงๆเลยนะเขาว่าเฮ้ยตอนที่จริงๆเนี่ยเขาจะเปิดเช้าก็ได้แต่ว่าเขาต้องเคลียร์ลูกค้า ผมบอกก่อนนะคนที่ได้ช้าเนี่ยต้องขออภัยจริงด้วยนะครับผมเพราะว่าคิวมันเยอะมากจริงๆนะครับเขาต้องมาเคลียร์ยอดเนาะตอนดึกอีกนะครับผมตอนดึกอีกนะคือบางคนแบบคือแอดมินอาจจะนอนแล้วอะไรเงี้ยนะครับเขาก็สั่งมาอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาเคลียร์ตอนเช้าอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยนะครับตรงนี้แต่ผมแนะนำนะถ้าเกิดว่าซื้อก็ต้องซื้อตอนเช้านี่แหละจะได้คุยแอดมินเลยนะครับผมเนี่ยโคตรแบบดีมากอ่ะ คือเราคุยแอดมินได้ชิวๆเลยนะครับเราก็รอนะครับผมรอแค่แป๊บเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเขาเข้ารหัสเราอีกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวส่งของให้อีกนะครับมันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับตรงนี้นะจ๊ะคุณผู้ชม เฮ้ยคุณผู้ชมครับเติมให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวโอ้โหเรียบร้อยแล้วน้อง ขอบคุณที่ใช้บริการขอบคุณมากเลยนะครับผม ขอบคุณครับผมเฮ้ยใช้บริการโคตรดีโอเคนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันดีกว่าว่าน้องเขาได้จริงหรือเปล่า เอาล่ะคุณผู้ชมน้องอะตอมเข้าเซิร์ฟมาแล้ว ในอะตอม ถ้าอะตอมใช้ผลอะไรอยู่อ่ะ
นี่ผลมังกรอยู่ครับ
อะตอมเราเข้ามานี่ดูแล้วอะตอมลองพูดดิว่าได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะว่าอะตอมเขาได้ยัง มาที่เปลี่ยนผลเนี่ยนั่นแหละขึ้นมาเลย คือต้องดูด้วยไงเพราะว่าเองไม่เปลี่ยนใช่ไหมเองใช้มังกรใช่ปะ
ครับใช่มังกร
โอเคเองก็ใช้มังกรไปก่อน ลองกดดูลองกดตรงที่เนี่ยลองกดตรงที่โมจิดู
โอ้โอ้พี่ผมได้แล้วพี่
ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคได้แล้วนะครับยินดีด้วยนะครับน้องอะตอมก็น้องเขาก็คือเอาเองใช้เหรอ
อยากได้ผลโมจินานแล้ว
อ๋อเอาแล้วไม่เองบอกเองจะใช้มังกรไม่ใช่นึกว่าเองจะใช้มังกรนี่นะครับได้โมจิถาวรแล้วเรียบร้อย โอเคก็ถือว่ายินดีกับน้องเขาด้วยนะครับผมน้องเขาได้มังโมจินะครับผมโมจินี่ก็คือ PVP ก็ดีนะน้องเราสามารถแข่งเขาได้แล้วก็ใช้ skill การต่อสู้ได้ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับโมจินะคุณผู้ชมโอเคนะครับผมประมาณนี้ขอบคุณมากๆนะครับน้องอะตอมที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้แต่ก็ต้องสุ่มนั่นแหละแต่ก็น้องเขาได้ก็คือว่าแบบโชคอะไรวะโชคดีจริงๆใช่ไหมน้องเลิฟ
ครับ
โอเคนะครับบ๊ายบายคนดูหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายคนดูหน่อยครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมโอเคสวัสดีครับโอเคนะครับคุณผู้ชมครับผมก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับน้องอะตอมก็ถือว่าดีมากๆนะเป็นคนที่โชคดีในคลิปในวันนี้จริงๆนะครับใครที่อยากจะได้เพียงนะครับผมลุ้นรับง่ายๆเลยเข้า
สวัสดีครับ
Discord ผมมาไปกดไลค์หน้าเพจคิสตันช็อปเยอะๆนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมตามด้วยชื่อ Facebook โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมบ๊ายบายผมอย่าลืมไปใช้บริการคิสตันช็อปจริงๆนะครับผมบริการดีมากคือเนี่ยผมแบบไม่ได้แอดมินไม่ได้ทักแอดมินเลยนะคือเขาก็บอกโอ้บริการดีมากเลยผมแบบ ผมไม่เคยเจอแบบนี้ว่ะคุณผู้ชม ก็อย่าลืมมาใช้ด้วยกันนะครับผมบริการดีจริงเขาขอบคุณผมแบบขอบคุณทุกอย่างเลยอ่ะคุณผู้ชมแบบขอบคุณที่ใช้บริการนะครับอะไรประมาณเนี้ยโอ้ดีมากๆคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่ามีปัญหาง่ายๆนะผมทักทางเพจได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเติมเว็บแล้วก็เฮ้ยทำไมได้ของนานจังก็ทักตรงนี้ได้เลยนี่นะครับผมแชทนะครับโอเคสคริปต์นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายผม see you ครับผมคุณผู้ชม